สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะ เราจะพาเพื่อนๆ FC มา เที่ยวชม วัดศาลาลอยนะคะเพื่อนๆ FC วัดศาลาลอยพระอารามหลวงนะคะที่อยู่ใน จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ มาชม ศิลปะวัฒนธรรมแบบขอมนะคะ ที่ ทำเป็นวิหารนะคะ ได้อย่างสวยงามมาก อีกวัดหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ วัดศาลาลอยเป็น วัดพัฒนาตัวอย่างนะคะ ของจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อนๆ มาดูมาชมกันได้เลยค่ะ เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะคะ ในจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ ก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสุรินทร์ก็จะมีองค์ หลวงพ่อพระชีกับ พระศรีอานนะคะ องค์ พ่อพระศรีอาน ที่เป็นคู่เมืองจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ องค์ศรีอานนี้จะอยู่วัด บูรพาราม เอ้ยไม่ใช่ค่ะ วัดศาลาลอยแล้วนี่แหละนะคะ หลวงพ่อพระชีจะอยู่ที่วัด บูรพารามนะคะ แล้วก็พระศรีอานนี้จะอยู่ที่ วัดศาลาลอย นะคะ เรามาดูนะคะ วิหารได้สวยงามมากนะคะเพื่อน FC เข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาปิดนะคะ ทำไม ถึงว่าพระศรีอริยเมตไตรนะคะ นี่จะเป็นวิหารคนเข้าไปไม่ได้ เราถ่ายอยู่ข้างนอกนะเพื่อน FC ถ้า ตามหลัก ของศาสนาพุทธนะคะ คือการเวียนว่ายตายเกิด อยู่บนโลกมนุษย์ ถ้าใครเชื่อเรื่องบุญนะคะ บาปบุญคุณโทษนะคะ บอกว่า ทำบุญแล้วก็จะได้ไปเกิดในศาสนาพระศรีอริยเมตไตรนะคะ ก็เป็นพระศาสดาอีก ใน จะเป็นพระพุทธเจ้า องค์ที่5นะคะ ก็คงข้างในนั่นแหละค่ะที่จะเป็นมณฑป ของ พระศรีอานก็คงจะอยู่ข้างในเพราะว่าสมัยแต่ก่อนอะ เมื่อ ที่แม่รัศมีอายุ30 กว่าปีนะคะเราเคยมานะคะ เราเคยมากราบไหว้พระศรีอานนะคะที่นี่ อันนี้ก็คงจะเป็นหอนะคะหอ สวยงามมากเลยเพื่อน แต่ก่อนยังไม่ได้ทำเป็นวิหารคด เป็นรูป แบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเรียกวิหารคดนะคะ เพราะว่า จังหวัดสุรินทร์เรามีวัฒนธรรม ของขอมนะคะที่สอดแทรกเข้ามา ก็เลยจะเลย ทำวิหารทุกอย่างนะคะ ก็จะมีลาย เป็นขอมนะคะ แทรกมา อยู่ทุกที่นะคะ คงปิดนะคะไปไม่ได้นะ เพราะเขาปิดนะคะ แล้วก็ถ่ายได้แต่รอบนอก ไม่ปิดเพื่อนๆเดี๋ยวค่ะเราดู เดินมาเรื่อยๆรอบนะคะ ก็คงเป็นวิหารนะข้างในที่เก็บ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ สวยงามมากเลยเพื่อน อันนี้ก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะคะจำลอง ของอาจารย์ อันนี้หลวง สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ แล้วก็มีหลวงพ่อพระนอนนะคะ ค่ะ เพราะว่า ตามหลักของศาสนาพุทธนะคะชายไทยก็จะ ได้บวชนะคะ สืบต่อ ศาสนา ถ้าคนเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษนะคะเพื่อน ก็จะมีการเวียนว่ายตายเกิดนะคะ ก็มีการเวียนว่ายตายเกิดใน ศาสนาพุทธนะคะ ทำ ดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ ถ้าเราทำบุญก็จะไปเกิดใหม่ ใน ศาสนาพระศรีอานนะคะศรีอริยเมตไตรนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณ รอบๆโบสถ์แล้วก็วิหารนะคะ วัด บุศาลาลอยนะ ก็จะดูสวยงามเลย สะอาดแล้วก็ร่มรื่นมาก เดี๋ยวเราจะพาไปหน้าพระอุโบสถ ก็จะมาจบที่หน้าพระอุโบสถนะเดี๋ยวนี้คือ สวยงามนะคะ อันนี้ก็คงจะเป็นโบสถ์สมัยโบราณนะคะเพื่อนเขาก็จะทำโบสถ์แบบปิดแบบนี้นะคะ ไม่ใช่โบสถ์แบบสมัยใหม่นะคะ จะสังเกตดูว่าถ้าเป็นโบสถ์สมัยโบราณเขาจะปิด ด้านหนึ่งนะคะเพื่อนแล้วก็เขาจะเปิดเพียงด้านเดียว ก็จะเปิดประตูแบบนี้นะคะ โบสถ์สมัยโบราณ ก็มี พระพุทธ เจ้าห้าพระองค์ก็คือองค์พระศรีอริยเมตไตรนะเนี่ย เพราะว่า พวกเรา นับถือศีลห้านะคะ ประพฤติศีลห้าข้อแล้วก็ เราก็จะ สงบจิตสงบใจได้นะเพื่อนเพราะว่าทุกวันนี้ คนเราก็ ขาดศีลสมาธิกันมากก็เลยมี หลายๆเรื่องหลายๆอย่างละข่าวข่าวนะคะที่ใหญ่โตนะ ทำให้เราได้เห็น บ่อยๆนะคะเพื่อน ก็หมั่นสร้างทานบารมี นะคะก็จะทำให้เรา สงบได้นะคะเพื่อน ถ้าเราเชื่อในหลักของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาพุทธ กระรอกขาวเพื่อน โอ้ มีเผือกด้วยมีกระรอกเผือกด้วยเพื่อนโอ้ โอ้ยสวยด้วย หายแล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนเราพาเพื่อนมาเที่ยว วัดศาลาลอย พระอารามหลวงนะคะวัดพัฒนา ตัวอย่างนะคะเพื่อน ยังสอดแทรกทุกอย่างที่ ในจังหวัดสุรินทร์ก็จะมี ปนศิลปะขอมนะคะไปทุกอย่างเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะเพื่อนๆ นะคะ วันนี้ก็ เราจะขอ จบลงไลฟ์นะคะเพื่อนๆเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ FC สวัสดีค่ะ